สวัสดีค่ะ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมากินข้าวจ้า ข้าวเหนียว ตำบักถั่ว แล้วก็กุ้งเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน กินข้าวเลย ตำถั่ว ไป อากาศเยอรมัน แย่มาก ทั้งอาทิตย์แล้วค่ะ บ่มีแดด พายุเข้า ฮ้อน ครับ อร่อยมากเลยค่ะ ผักก็บ่มีหลายค่ะ มีแต่ผักอันนี้ละ มีแต่ผักสลัด ฝนตกทั้งวันนะคะ เบิ่งมัน มันกุ้งแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน กุ้งบ่ลวกโดน ลวกพอแบบ พอมันเหลืองหน่อยนึงก็เอาขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยหวาน คันลวกโดนนี่มันแห้งเด้ มันเหี่ยว มันแห้ง มันบ่แซ่บอะนะ คันลวกคราวเดียวมันเด้ง เด้งแล้วเอาขึ้นเลย น้ำจิ้ม อบไก่ก็แซ่บ ลวกกุ้งค่ะ มันๆ ตัวน้อยๆ แต่ว่ามันดี มันแซ่บ <coughs> อากาศประเทศเยอรมันนี่ โอ้ย ฝน จิ้มอันนี้ดีกว่าแซ่บ จิ้มน้ำตำบักถั่วแซ่บกว่าน้ำจิ้มมัน เนาะ มันดีขนาด ป๊าด จีโต ยอมรับ ยอมรับ ตัวน้อยๆ แต่แซ่บมาก อบไก่ โอ้ โอ้ ฮ้อน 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 มักแต่หัวมันนี่แต่ว่า มันอย่างนี้เลย อื้อหือ ตัวน้อยๆคือแซ่บแท้บัดนี้ บ่ลวกโดนนะคะ ลวกโดนบ่แซ่บ มันเหี่ยว มันแห้ง คันลวกพอเหลืองๆเอาขึ้นเลย แซ่บ เด้ง Laken, gleiche Katie, ne, unter. Kinderlaken unter. Ich hab gedacht für Katie.
Katie ist noch nicht zu Hause, ne?
ครับ เนื้อกุ้งก็หวานหวาน วางสิเลย อื้อหือ เนื้อกุ้งย่างหวานเนาะค่ะ หวานอร่อย จิ้มน้ำบักถั่วยังแซ่บเด้อ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมัน ต้องลาไปแล้วเด้อค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ